Business King Business King.
ต่อไปนะคะเป็นคำถามข้อที่ 4 ค่ะ คำถามข้อที่ 4 ค่ะใครจะเป็นคนถามเชิญค่ะ
ชื่อโบนะคะมาจากคณะนิเทศศาสตร์ค่ะคือหนูอะเชื่อว่าพี่ๆทั้ง3คนน่าจะเคยเจอปัญหาเกี่ยวกับว่าลูกค้าต่อราคาแบบมหาโหดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยากจะทราบถึงหลักการหรือว่าเงื่อนไขในการลดราคาให้ลูกค้าค่ะว่าจะต้องซื้อในจำนวนเท่าไหร่ถึงจะยอมลดให้หรือว่าจะไม่ยอมลดให้เลย
ค่ะ ปกติน้องโบนี่สมมติสินค้าราคา300น้องโบต่อเลยเท่าไหร่
น่าจะเหลือประมาณ250
อุ้ยนี่ต่อน้อยนะ250ถ้าเจอน้องๆลูกค้าที่มีลักษณะแบบนี้จะทำยังไงนะคะแล้วก็จะลดได้มากน้อยแค่ไหนอยากจะถาม Business King ท่านไหนก่อนดี
พี่แอร์ก่อนก็ได้ค่ะ
ถามคุณแอร์นะคะคุณแอร์ค่ะเกณฑ์ในการตั้งราคาให้ลูกค้าต่อเนี่ยนะคะลูกค้ามีสิทธิ์ต่อได้มากน้อยแค่ไหนลดสูงสุดที่คุณแอร์เคยให้เยอะเท่าไหร่60วินาทีเริ่มค่ะ
ส่วนมากจะต้องเป็นจำนวนขึ้นไปต้อง volume เยอะๆอะค่ะถึงจะลด
ค่ะ ต้องกี่ชิ้นคะถึงจะเยอะ
ก็รอ
3,500 ชิ้น
อุ๊ยเยอะไปค่ะ <chuckles>
เยอะไปเหรอคะอ๋อ
ร้อยขึ้นค่ะร้อยจำนวนร้อยค่ะ
100 ขึ้น ถ้าสั่ง100ชิ้นขึ้นไป
ค่ะ
ลดให้แน่นอนลดเยอะไหมคะ
นะคะ ก็ ในเรตราคาไม่มากอะค่ะ
ค่ะก็ลดได้นิดหน่อยเนาะแต่ถ้าเกิดซื้อชิ้นเดียวแล้วต่อแบบน้องแบบเมื่อกี้300ขอเหลือ200อะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ ชิ้นเดียวก็ คงยากค่ะ <chuckles> เพราะว่าเป็นงานมืออะค่ะต้องใช้เวลาทำ
ไม่ได้ ค่ะ
ค่ะ
มันไม่ได้เป็นเครื่องจักรที่ปั๊มออกมาแป๊บเดียว
ใช่ค่ะ ถ้าปั๊มมันก็จะได้ราคาลดลงไปอีกแต่นี่คืองานมือ
ถ้าอยากจะได้งานมือมีชิ้นเดียวในโลกต้องยอมสู้ราคาหน่อยจ่ายค่าแรงนิดนึงนะคะแต่ราคาของเราก็ไม่ได้สูงมากอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ <chuckles> ค่ะ ไม่สูงมากค่ะ
เอาละค่ะเหลือ Business King อีก2ท่านค่ะ
เป็นพี่มิงค่ะ
ถามคุณมิ้งค่ะคุณมิ้งค่ะ60วินาทีเริ่มค่ะ
ครับคือของเรา ทุกที่จะราคาเท่ากันหมดนะครับเพราะฉะนั้นคือลูกค้าถ้าเกิดเขาเคยมาซื้อหรือว่าเขาเห็นเนี่ยเราก็สามารถ present ได้ว่าเออราคาเท่ากันหมดทุกที่นะครับ
ค่ะ
ในการลดเนี่ยเราก็ลดได้ เป็นช่วงเซลล์โปรโมชั่นในแต่ละที่ครับแล้วก็ เราก็จะมีการแบบพ่วงว่าซื้อครบถึงเท่านี้เราถึงจะได้ให้เซลล์เป็นการแบบว่าช่วยให้เกิดการซื้อ2ชิ้น3ชิ้นขึ้นไปครับ
ค่ะ ค่ะเพราะว่าร้านเราเป็นขายในห้างอยู่แล้วมันมีราคาที่
ครับ ใช่ครับ
fix อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราจะไปต่อน้องๆอย่าเผลอไปต่อนะเพราะว่าไม่มีราคาป้ายราคาติดอยู่แล้วต่อไม่ได้แต่ว่า
ใช่ครับ อา 300เหลือ 100นี่ไม่ได้ครับ
ไม่ได้เลยนะคะจะต้องมีเรื่องกันหน่อยละอะไรแบบนี้ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะรอลดราคาซื้อสินค้าในช่วงลดราคาก็รอช่วงโปรโมชั่น
ต้องมีเรื่องครับ <laughs> ครับ ใช่ครับ
ซึ่งมีให้แน่นอน
ใช่ครับ
เหลือท่านสุดท้ายแล้วสาวสวยของเราค่ะคุณอ้อมค่ะ60วินาทีเริ่มค่ะ
ค่ะก็คือโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าลูกค้าโทรเข้ามามีอยู่แล้วค่ะที่บอกว่าเฮ้ยแบบพี่ขอลดราคาได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมุติ1ชิ้นไม่ได้แน่นอนค่ะหรือว่าถ้าน้องๆที่สนใจแบบอยากได้ราคาลดจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเข้าไปดูในเว็บไซต์ค่ะก็คือสมมุติว่าคลิกไปซื้อ1ชิ้นชิ้นที่2อย่างเงี้ยเราจะลดให้เท่าไรเท่าไรเท่าไรมันก็จะมีเป็นแบบ
ลดหน่อย อ๋อมันจะมีลำขั้นของมันอยู่แล้ว
เป็นใช่มีลำดับ ใช่
เพราะ
อันนี้ก็จะเป็นโปรแกรมในอินเทอร์เน็ตที่เราแบบว่าทำกันขึ้นมาอยู่แล้ว
เซตไว้เลย
ใช่ค่ะ
ชิ้นแรกราคาเต็มไม่ลดแน่นอนถ้าชิ้นที่2ก็มีลดกี่เปอร์เซ็นต์ยิ่งซื้อมากก็ยิ่งลดมาก
ใช่ ค่ะ ยิ่งลดมากใช่แต่ว่า
มันก็ต้องรวบรวมกันเนาะรวบรวมกันมาหลายๆคนนะถ้าจะซื้อให้แฟนคนเดียวอาจจะแพงหน่อยก็ต้องซื้อให้กิ๊กคนแรกให้แฟนหลายๆคนแบบนี้ก็จะได้ราคาที่ถูกลง เป็นไอเดียที่ดีมากเลยนะคะเอาละค่ะผ่านไปแล้วข้อนี้น้องๆ BU Group พร้อมโหวตไหม ถ้าเกิดพร้อมโหวตแล้วนะคะขอเข้าสู่ช่วงของการโหวตคำถามข้อที่4ค่ะ
Business King Business King.
ต่อไปนะคะเป็นคำถามข้อที่5ค่ะ คำถามข้อที่5ค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อจูนค่ะ จากคณะนิเทศศาสตร์ค่ะ คือหนูอยากจะทราบว่าพวกพี่ๆอะค่ะ มีหลักในการออกแบบสินค้าอย่างไรคะ และพวกพี่ๆคิดว่าการออกแบบสินค้าเนี้ยค่ะ มันจะขายได้หรือเปล่าคะ
อยากจะถาม Business King ท่านไหนก่อน
ขอพี่แอร์ค่ะ เล็งกระเป๋าเลยตอนนี้
อยากได้กระเป๋าของพี่แอร์ใช่ไหมเห็นดีไซน์น่ารักแบบนี้นะคะคุณแอร์ค่ะน้องอยากทราบว่าเวลาที่เราออกแบบสินค้านะคะดีไซน์ต่างๆเราจะทราบได้ยังไงมั่นใจได้ยังไงว่าตอนนี้เวลาเนี้ยเขาคิดแบบนี้อยู่มีเกณฑ์ในการดีไซน์ยังไงบ้างนะคะที่ Airy Handmade 60 วินาทีเริ่มค่ะ
ก็ลองไป search ในอินเทอร์เน็ตว่าตอนนี้วัยรุ่นกำลังนิยมอะไรอยู่
คือเราต้องทำการศึกษานิดนึง
ตลาดใช่ด้วยค่ะ
research นิดนึงว่าเอ๊ะตอ่นนี้มันอะไรฮิตนะกำลังฮิตอย่างเช่นตอนช่วงที่
ใช ใช่
Instagram กำลังฮิตก็เอาละแนวนี้แหละออกมาแนวนี้ช่วงนี้อะไรกำลังฮิตคะเวลานี้
ใช่ค่ะ ค่ะ Instagram เนี่ยแหละค่ะ
Instagram ยังเป็นเทรนด์อยู่ยังอยู่ในเทรนด์ก็จะมีอาจจะเป็นช่วงก่อนนี้จะเป็น
ใช่ Trend อยู่ ค่ะ
Facebook อะไรอย่างนี้เนาะช่วงนี้หลายๆคนก็จะนิยม Instagram
ค่ะ ตอนนี้ก็มีคนสั่งทำ LINE กับเฟซด้วยค่ะ
ไลน์ก็เริ่มมาไอ้ตุ๊กตาลายหรืออะไรอย่างนี้ก็จะน่ารักน่ารัก
ใช่ ด้วยค่ะด้วย
สีอะไรแบบนี้นะคะเคยมีออกดีไซน์ออกมาแล้วมันแหมแป๊กเคยไหมคะ
ค่ะ มีค่ะหลายหลายตัวเหมือนกัน
ที่คนไม่นิยมแล้วว่าฮิตกันแล้วนะแต่พอออกมาไม่มีใครซื้อ
ใช่ค่ะ อืมค่ะ ใช่ต้องเราต้องออกไปตามตลาดดูก่อนว่าเออกระแสนี้มันโอเคหรือเปล่า
มี ค่ะ ลองดูก่อนนะคะลองไปดูตลาดก่อนที่จะมาเข้าในเว็บของเรา
ลองดูก่อน ค่ะ ใช่ค่ะ
เหลือ Business King อีก2ท่านค่ะน้องจูนอยากจะถามท่านไหนดี
ขอเป็นพี่มิงค่ะ
ถามคุณมิงนะคะคุณมิงค่ะมีเวลา60วินาทีเริ่มค่ะ
ครับก็คือ ของเราเนี่ยเราต้องตั้งต้นก่อนนะครับว่าเราสร้างแบรนด์มาอยากให้แบรนด์เป็นแบบไหนคืออย่างของเราเองก็คือจะเป็นแบบเหมือน Product Lifestyle
ค่ะ
แล้วคือโดยทั่วไปกระเป๋าที่ทำออกมาส่วนใหญ่ก็เป็นผู้หญิงเสร็จแล้วเราก็ ไปดูตามแบรนด์ใหญ่ๆก็ได้ครับว่าเขามี
ค่ะ
Product Category เนี่ยว่าเป็นตัวไหนอะไรยังไงบ้างเราก็ออกแบบมาต้องมี Product Category ตามใกล้ๆใกล้เคียงกับเขาเพราะว่ามันเป็นตามฟังก์ชันการใช้งาน
ค่ะ
เสร็จแล้วก็ในเรื่องของดีไซน์เนี่ยมันคือคงเป็นเรื่องของตัวตนที่เราแบบชอบแบบไหนชอบลักษณะแบบไหนงานตัวนี้เราอยากจะทำออกมาเป็นรูปทรงแบบไหนฟังก์ชันแบบนี้อะไรเงี้ยครับ
ค่ะเคยมีผลิตภัณฑ์อะไรไหมที่เราออกมาแล้วโหมันไม่ประสบความสำเร็จเลย
ก็มีครับมีบ้างครับใช่ครับ
ก็มีแล้วอะไรที่ขายดีสุดคะที่ร้านดีไซน์แบบไหนดีสุด
กระเป๋าที่เป็นลักษณะเป็นทรงฟังก์ชันจัดๆนะครับสไตล์แบบ Messenger นะครับแล้วก็ แบบของผู้หญิงก็แบบ tote bag นะครับแล้วก็พวก
ค่ะ
accessory อย่างเคสโทรศัพท์อันนี้ก็ขายดีถือว่าเป็นเหมือนแบบ signature ของเราครับ
ก็จะมีเคสโทรศัพท์กระเป๋าที่มันใช้งานหน่อยมีช่องใส่ของได้เยอะๆอะไรแบบนี้จะขายดีเป็นพิเศษนะคะเอาละค่ะเหลือท่านสุดท้ายแล้วค่ะคุณอ้อมค่ะ60นาทีเริ่มค่ะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะก็คือถ้าเป็นเกณฑ์ในการเลือกแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นความชอบส่วนตัว
ค่ะ
ค่ะอันดับแรกเลยค่ะก็คือแบบเออเราชอบแบบเนี้ยเราคิดว่าตรงเนี้ยแบบมัน น่ารักอะไรอย่างเงี้ยก็ลองทำออกมาดูทำแบบหลายๆแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างเช่นกระเป๋าตังค์อะไรอย่างเงี้ยอันนี้แบบขายดีมากตัวนี้ ค่ะก็คือลูกค้าจะชอบที่แบบมีช่องเล็กช่องน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือด้วยความที่แบบว่าคือลูกค้าแบบ
อืม ค่ะ
จะเลือก ถ้าจะเลือกอะค่ะก็คือจะเอาอันนี้เป็นอันดับแรกแล้วในราคาที่แบบไม่แพงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เขาก็จะโอเคกับตรงนี้แล้วเราก็จะรู้แล้วว่าอันเนี้ยแบบขายดี
ค่ะ
ค่ะแล้วก็
งั้นหลักในการ
จะแบบพัฒนาขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผ่านไปแล้วค่ะ5ข้อน้องๆบิวกรุ๊ปพร้อมโหวตไหมคะ ถ้าเกิดพร้อมแล้วนะคะขอเข้าสู่ช่วงของการโหวตคำถามข้อที่5ค่ะ
Business King Business King.
ผ่านไปแล้วครึ่งทางนะคะต่อไปเป็นคำถามข้อที่6ค่ะ คำถามข้อที่6ค่ะเชิญค่ะ
คือเป็นคนที่โดยส่วนตัวแล้วจะชอบซื้อสินค้าออนไลน์มากค่ะแล้วก็ส่วนมากแล้วก็จะเจอปัญหาที่แบบว่าภาพของสินค้าแล้วก็ของจริงเนี่ยจะไม่เหมือนกันเลยแล้วก็ทำให้แบบเสียความรู้สึกในตอนสุดท้ายอะค่ะอยากทราบว่าพี่ๆจะสร้างความน่าเชื่อถือให้กับสินค้าของตัวเองให้กับลูกค้าได้อย่างไรคะ
ค่ะ ทำยังไงถึงจะให้ลูกค้ามั่นใจว่าในเว็บกับของจริงมันเหมือนกันแน่นอนนะคะอยากจะถาม
ใช่ค่ะ
Business King ท่านไหนก่อนเป็นท่านแรก
ถามพี่มิ้งค่ะ
ถามคุณมิ้งนะคะคุณมิ้งอยากจะอธิบายนิดนึงกับลูกค้าไหมคะว่าจะทำยังไงดีให้ลูกค้ามั่นใจได้ว่าสินค้าของเราที่มีรูปอยู่ในเว็บเนี่ยกับของจริงมันเหมือนกันแน่นอนที่ร้านบุษบา60วินาทีเริ่มค่ะ
ครับก็คืออย่างหนึ่งก็คือเรื่องความน่าเชื่อถือในเว็บอะครับรูปแบบ pattern อะไรเงี้ยครับต้องดูเป็นมาตรฐาน
ค่ะ
และอย่างที่สองก็คือ ควรที่จะใส่รายละเอียดของสินค้าครับ ทั้งหมดเลย dimension ของมันคุณสมบัติแล้วก็ที่สำคัญก็คือรูปถ่ายที่ให้เห็นลักษณะว่าเวลาใช้จริงอ่ะมันควรประมาณนี้นะอย่างเช่นอย่างของเราเนี่ยกระเป๋าสมมุติเป็นกระเป๋าผู้หญิงเราก็จะอาจเอามาวางคู่กับหุ่นเพื่อให้เห็นว่าสเกลเนี่ย
ค่ะ ขนาด
ของคนเนี่ยประมาณนี้กระเป๋าเป็นอย่างนี้นะครับ
ค่ะ ก็คือให้รายละเอียดให้ได้มากที่สุดแหละเพราะว่ามันจับต้องไม่ได้บางทีเราก็เข้าใจเวลาซื้อของทางอินเทอร์เน็ตมันจะถึงจะจับเนื้อผ้าอะไรก็ลำบาก
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
รายละเอียดต้องเอาให้ครบขนาดกว้างยาวสูงเท่าไหร่อาจจะมีให้เห็นเนื้อผ้านิดนึง
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ถึงขนาดจริงด้วยบางทีซื้อไปแล้วก็หงุดหงิดนะนึกว่ากระเป๋ามันใบใหญ่มาก
ครับ
ฉะนั้นมันโหซูมซะดูใหญ่เลยพอเอามาอ้าวเหลือใบใส่เศษสตังค์อะไรแบบนี้หงุดหงิดเหมือนกัน
ใช่ครับ ครับ
ก็มีนางแบบมาหรือว่าไปเทียบกับหุ่นได้
ใช่ครับก็คือจะเป็นหุ่นเทียบกันอะไรเงี้ยครับ
เทียบกันเพราะฉะนั้นมั่นใจ
ครับแล้วก็ ให้ลูกค้ามารีวิวนะครับก็คือจะมีส่วนของว่าใครซื้อไปก็จะมีการมารีวิวอย่างเงี้ยมันก็เป็นการสร้างความน่าเชื่อถือต่ออีกทีหนึ่ง
ค่ะ สร้างความมั่นใจอีกทางหนึ่ง
ครับ ใช่ครับ
นะคะเหลือ Business King อีก2ท่านค่ะจะให้ท่านไหนเป็นคนถาม
ขอถามพี่อ้อมค่ะ
ถามคุณอ้อมนะคะคุณอ้อมค่ะขายของทางเว็บแบบ 100% แบบนี้ต้องเจอปัญหาลูกค้าไม่มั่นใจแน่เลยว่าของจริงกับของที่อยู่ในภาพเหมือนกันหรือเปล่าจะมีวิธีในการสร้างความมั่นใจได้ยังไงบ้างที่ Crafty Chic 60 วินาทีเริ่มค่ะ
ก็คล้ายๆกับของน้องมิ้งเลยเพราะว่า คือของทางเราเนี่ยก็จะมีแบบอย่างรูปถ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ่ายให้ดูแทบจะแบบทุกซอกทุกมุมอะไรอย่างเงี้ยค่ะซิปเป็นแบบนี้นะมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้ว
ค่ะ ค่ะ
อย่างพวกแบบว่าไซส์ของกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดว่าเป็นกระเป๋าสะพายอะไรอย่างเงี้ยของทางเราก็จะมีนางแบบ
ค่ะ
ค่ะมาถ่ายให้เหมือนกัน
มีนางแบบสะพายให้ดูเลยว่าใช้จริงแล้วใบเท่านี้
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
ส่วนตัวผลิตภัณฑ์อื่นๆก็คือถ่ายทุกซอกทุกมุมเห็นหมดซิปเป็นอะไรยังไงพลิกซ้ายพลิกหน้าพลิกหลังหมดเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
มั่นใจได้แน่นอนว่าของจริงจะประมาณนี้แหละนะคะเหลือท่านสุดท้ายแล้วนะคะคุณแอร์ค่ะใช้วิธียังไงในการสร้างความมั่นใจ60วินาทีเริ่มค่ะ
มั่นใจมากค่ะ <chuckles> ค่ะ
เหมือนกันเลยค่ะเหมือนทั้งสองร้านเลยค่ะ
คือถ่ายรูป
ทำเหมือนกันค่ะ
ทุกซอกทุกมุม
ต้อง ค่ะต้องบอกว่าขนาดเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วมีลูกค้าเคยไหมคะที่ซื้อไปแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันไม่เห็นเหมือนในรูปเลยสีเพี้ยนบ้างอะไรบ้าง
ไม่ค่อยมีอะค่ะที่ร้าน
ส่วนใหญ่ก็จะทุกอย่างเหมือนเดิมหมดบางที
เหมือนเดิมใช่ค่ะ
น้องๆบิวกรุ๊ปซื้อไปไงแล้วก็อุ้ยสีเพี้ยนแต่เปล่าหน้าจอโทรศัพท์พัง เห็นเป็นสีขาวดำไงพอซื้อมาทำไมกลายเป็นสีเหลืองอะไรแบบนี้ไม่ใช่นะเพราะฉะนั้นพี่ Business King ทั้ง3ท่านให้ข้อมูลครบถ้วนแน่นอนนะคะผ่านไปแล้วคำถามข้อที่6พร้อมโหวตไหมคะ
ใช่
ถ้าเกิดพร้อมโหวตแล้วนะคะขอเข้าสู่ช่วงของการโหวตคำถามข้อที่6ค่ะ
Business King Business King.
ต่อไปนะคะขอเข้าสู่ช่วงของการถามคำถามข้อที่7ค่ะ คำถามข้อที่7ค่ะเชิญค่ะ
ค่ะชื่อปิงปองนะคะคณะนิเทศศาสตร์ปี4ค่ะก็อยากจะทราบว่าถ้าหนูเนี่ยรับสินค้าจากแบรนด์พวกพี่ๆเนี่ยมาขายพี่ๆจะมีการตั้งกำหนดราคาให้หนูมาขายเท่าไหร่ว่ากำไรควรจะเท่าไหร่ยังไงแล้วถ้าสมมติว่าหนูอะรับมา100ใช่ไหมคะแล้วหนูเอาไปขาย250อะไรอย่างเงี้ย
อยากได้กำไรเยอะ
ใช่แล้วจะมีผลกระทบต่อแบรนด์พี่แบบมากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างนี้แบบขอกำไรนิดนึงอะไรอย่างนี้อะไรอย่างงี้แอบโกงอะไรนิดนึง
ค่ะ โกงอันนี้โกงไปเกือบ 200% เลยเนาะ นะคะน้องปิงปองอยากจะถาม Business King ท่านไหนก่อนท่านแรก
โดยส่วนตัวนี่ชอบของเกี่ยวกับประเทศญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้ฮาราจูกุอะไรอย่างนี้นิดนึงก็ต้องเลือกขอเลือกพี่อ้อมละกันค่ะ
ค่ะ อะไรอย่างนี้ ขอเลยพี่อ้อมเพราะว่าเป็นผ้าญี่ปุ่นเนาะผลิตภัณฑ์ผ้าญี่ปุ่นคุณอ้อมค่ะรู้สึกน้องจะเล็งสินค้าของคุณอ้อมไปขายอยู่นะคะถ้าเกิดน้องอยากจะเอาสินค้าของคุณอ้อมไปเก็งกำไรต่อแบบนี้ได้ไหมแล้วถ้าน้องสินค้า100ขายไป250
ใช่ค่ะ
Crafty Chic จะว่ายังไง60วินาทีเริ่มค่ะ
เออส่วนใหญ่ถ้าสมมุติว่าราคาที่ให้กับลูกค้าขายส่งอะค่ะก็คือจะลดราคาอยู่แล้วแล้วลูกค้าขายส่งที่ขายให้ค่ะส่วนใหญ่จะไม่ขายเกินราคาหน้าเว็บอะค่ะอย่างสมมุติในเว็บเราอย่างเงี้ยราคาสมมุติว่า250อย่างเงี้ยเราขายให้เขาไป
ค่ะ อืม ค่ะ
แบบสมมุติว่าขายแบบ150อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะไม่ขายเกินนี้เพราะถ้าสมมุติว่าเขาขายเกินนี้เนี่ยเดี๋ยวลูกค้าที่เขาซื้อไปอะเขาก็จะกลับมาซื้อกับเราแล้วเขาก็จะเสียโอกาสค่ะ
ค่ะ นะคะเอาละค่ะน้องปิงปองพลาดละโอกาสนี้นะคะเหลือ
ค่ะ
Business King อีก2ท่าน
เออ
นอกจากชอบความเป็นญี่ปุ่นแล้วชอบอะไรอีก
ชอบอะไรแบบมิ้งมิ้งอะไรอย่างเงี้ย
คือชอบผู้ชาย
ใช่
ว่าอย่างนั้น
ถูกค่ะ
จบเลย
ใช่ค่ะ
นอกจากชอบความเป็นญี่ปุ่นแล้วชอบพี่ผู้ชายด้วยเลยอยากจะถามพี่มิ้ง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สงสัยคุณมิ้งจะไม่ขายก็ตรงนี้เนาะคุณมิ้งค่ะน้องปิงปองอยากจะเอาผลิตภัณฑ์นะคะที่ร้านบุษบาไปเก็งกำไรแบบนี้ได้ไหมนะคะ60วินาทีเริ่มค่ะ
ครับคือของที่ร้านเราอะครับเวลาที่เราจะไม่ได้แบบขายส่งแบบเงื่อนไขปกติคือเวลาที่มีคนที่อยากจะนำสินค้าของเราไปขายเราจะขายเป็นคอนเซปต์คือขายไปเนี่ยคืออาจจะเป็น
ค่ะ ค่ะ
corner อยู่ในตามสถานที่ที่แบบว่าท่องเที่ยวหรือว่าอาจจะเป็นเปิดหน้าร้านเลยเพราะฉะนั้นเราจะมี contract ครับเราจะมีสัญญาในการเซ็นนะครับคือถ้าเกิดน้องเอาไปแล้วขายไม่ตามที่เราแจ้งโดนจับนะครับ
ค่ะ โดนจับเลยนะไหวไหมล่ะ
ครับ <laughs> ครับ
ดุด้วยนะดุด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดจะมาซื้อไปต้องมีการทำเซ็นสัญญากันก่อนแต่ถ้าเกิดอยู่ดีน้องปิงปองจะมาเหมาไป10ชิ้นไปเดินขายตามที่อื่นอย่างนี้ข้างบ้านตลาดไม่ได้จะต้องมา
ครับ ใช่ครับ ครับ ตามตลาดนัดอะไรอย่างงี้ไม่ได้ ใช่ครับ
เซ็นสัญญาเลย
ครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือเรามีเว็บไซต์อยู่แล้วเพราะฉะนั้นคือเราจะมีราคาซึ่งลูกค้าจะเห็นอยู่แล้วว่า rate นี้นะถ้าเกิดสมมุติว่าเอาไปแล้วไปบวกเพิ่มอีกสักนิดหนึ่งหรืออะไรเงี้ยลูกค้าเขารู้เขาก็จะ feedback กลับมา ครับ
คุกแน่นอน
ใช่ครับ
คุกแน่นอน เหลือท่านสุดท้ายแล้วคุณแอร์ค่ะน้องอยากจะเก็งกำไรนะคะรับสินค้าของคุณแอร์ไปขายแล้วเบิ้ลราคาเยอะๆแบบนี้ได้ไหม60 วินาทีเริ่มค่ะ
ปกติทางร้านแล้วแต่ลูกค้าอะค่ะจะไปบวกเท่าไหร่เพราะเป็นงาน
ค่ะ
handmade อยู่แล้วจะไปบวกเท่าไหร่แล้วแต่ความพอใจของลูกค้าอีกทีอะค่ะ
ค่ะ คือถ้าเกิดน้องปิงปองซื้อของที่ Airy Handmade ไปสินค้าราคา100จะไปขาย250
ใช่ค่ะ
300ขายได้ก็ตามสบายเลย
ใช่ค่ะ
แล้วแต่เลยนะอันนี้พอมีความหวังที่สุดนะแล้วก็ไปเบิ้ลราคาได้ที่ผ่านมาเคยเจอปัญหาไหมคะว่าเอ๊ะลูกค้ามาต่อว่าเราว่าเอ๊ะเนี่ยสินค้าร้านพี่ทำไมมันแพงจังเลยแต่จริงๆแล้วไม่ได้ซื้อที่ร้านเราจริงๆมีคนรับไปเก็งกำไรต่อเคยเจอไหมคะ
อันนี้ยังไม่ค่อยเจออะค่ะ
ยังไม่ค่อยเจอระวังต้องระวังนิดนึงนะคะจำหน้าน้องปิงปองไว้อาจจะเจอไปขายของ
ค่ะ
Airy Handmade เนอะแล้วเบิ้ลราคาแพงๆแต่ยังไงก็ตามถ้าเกิดว่าราคามันสูงเกินไปกว่าหน้าเว็บมาซื้อกับเจ้าตัวเลยดีกว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
จะได้ราคาที่เป็นมาตรฐานมากกว่า
ค่ะ
อ้าวผ่านไปแล้ว7ข้อน้องๆ BU Group เป็นยังไงคะพร้อมโหวตไหมคะ พร้อมค่ะถ้าเกิดพร้อมโหวตแล้วนะคะขอเข้าสู่ช่วงของการโหวตคำถามข้อที่7ค่ะ
Business King. Business King.